สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอโนชาเผาหอม หัวหน้างานบริหารวิชาการ วันนี้จะมานำเสนอในสองหัวข้อด้วยกันค่ะ หัวข้อแรกการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า และในหัวข้อที่สอง คือการทดสอบการอ่านและการเขียนในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของโรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์ได้มีการเตรียมความพร้อมหลังจากที่ได้รับนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการจากสพท.และจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสองระดับ คือระดับประถมวัยและระดับประถมศึกษาได้มีการดำเนินการดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลดาวันก้อนคำ ครูสายชั้นประถมวัย โรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์ ขอนำเสนอในส่วนของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในระดับประถมวัย ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ ในสถานการณ์นี้นะคะ มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในรูปแบบผสมผสานระหว่าง On Hand ออนไลน์ และ On Demand ค่ะ คณะครูสายชั้นประถมวัย มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนประสบการณ์การเรียนรู้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ มีการจัดเตรียมสื่อ อุปกรณ์การเรียนรู้ และใบงานต่างๆ เพื่อส่งมอบให้กับเด็กค่ะ ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของระดับประถมวัย มีทั้งหมด หก กิจกรรมหลักดังนี้ค่ะ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เพื่อฝึกให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระ โดยครูได้ส่งสื่อการเรียนรู้ของ ดี แอล ที วี และ YouTube เพื่อให้เด็กได้ฝึกการเรียนรู้อยู่ที่บ้านค่ะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เด็กได้เรียนรู้จากหน่วยการเรียนรู้แต่ละสัปดาห์ โดยครูส่งสื่อการเรียนรู้ ดี แอล ที วี YouTube และสื่อต่างๆ ที่ครูสร้างขึ้นค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก้าหกเจ็ด
สาม กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ โดยครูจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ เช่น กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมฉีกปากกระดาษ กิจกรรมปั้นดินน้ำมัน และกิจกรรมประดิษฐ์ต่างๆ โดยครูส่งสื่อการสอนคลิปวิดีโอวิธีการทำเพื่อให้เด็กได้ฝึกทำที่บ้านค่ะ สี่ กิจกรรมเสรี และ ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง สอง กิจกรรมนี้ โดยครูเป็นผู้แนะนำกิจกรรมที่เด็กสามารถทำที่บ้านได้ โดยให้เด็กและผู้ปกครองสามารถเลือกทำกิจกรรมตามความสนใจตามบริบทของแต่ละครอบครัว หก กิจกรรมเกมการศึกษา โดยครูมีการสร้างสื่อเกมการศึกษาออนไลน์ และส่งให้เด็กได้เรียนที่บ้านทุกวัน และนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมตามโครงการต่างๆ ในรูปแบบออนไลน์ เช่น หนึ่ง กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย สอง กิจกรรมเสริมทักษะความปลอดภัย สาม กิจกรรมอาเซียน สี่ กิจกรรมศิลปะหรรษา และ ห้า กิจกรรมหนูน้อยรักการอ่านค่ะ ในระดับประถมวัยขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ต่อไปจะเป็นการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของระดับประถมศึกษาค่ะ
ส่วนของการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของระดับชั้นประถมศึกษา มีการดำเนินการดังนี้ค่ะ โรงเรียนได้มีการนัดประชุมครูอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นท่านผู้อำนวยการก็ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการประชุม ความพร้อม เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน แจ้งให้ผู้ปกครองทราบ เมื่อผู้ปกครองทราบแล้ว โรงเรียนได้จัดทำแบบสอบถามเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ให้ท่านผู้ปกครองได้ทราบเกี่ยวกับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนค่ะ โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด ในรูปแบบผสมผสาน ในรูปแบบ on demand ออนไลน์ และ on hand ค่ะ สำหรับนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้ และนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมในเรื่องของอินเทอร์เน็ตค่ะ โรงเรียนได้ดำเนินการปรับหลักสูตรปรับตัวชี้วัดออกแบบหน่วยการเรียนรู้แบบยืดหยุ่นค่ะ สามารถให้ครูเลือกเนื้อหาจากง่ายไปยากมาสอนก่อนได้ และมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ครบ แปด กลุ่มสาระ ตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีการผลิตสื่อนวัตกรรมที่หลากหลายและเหมาะสม มีการวัดผลประเมินผลไว้อย่างชัดเจนค่ะ การวัดผลประเมินผลแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งคือวิชาต้องรู้ วิชาต้องรู้แบ่งออกเป็น สามสิบห้าต่อสิบห้า คะแนน วิชาควรรู้แบ่งออกเป็น สี่สิบต่อสิบ คะแนนค่ะ ในส่วนแรกเป็นคะแนนเก็บ ในส่วนหลังเป็นคะแนนสอบค่ะ ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนยังใช้ตารางเรียนตามปกติครบ แปด กลุ่มสาระ มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรค่ะ ใน ห้า วันในชั่วโมงสุดท้ายจะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ปฏิบัติด้วยตนเอง ได้ปฏิบัติจริง และได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ในกิจกรรม ห้า กิจกรรมนั้นได้แก่ กิจกรรมดนตรีพาเพลิน กิจกรรมกีฬาสร้างสุข กิจกรรมทักษะอาชีพ กิจกรรมสาระน่ารู้ และกิจกรรมอบรมบ่มนิสัยค่ะ ใน ห้า กิจกรรมนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ด้วยตนเอง และนักเรียนได้ส่งผลงานให้ครูได้ชื่นชมค่ะ การนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหารได้มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน โดยหัวหน้าฝ่ายวิชาการได้สร้างกลุ่มไลน์และสร้างอัลบั้มส่วนตัวให้ครูรายบุคคลค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นการสอน ครูสามารถนำผลงานทั้งหมดในการจัดการเรียนการสอนลงอัลบั้ม หลังจากนั้นผู้บริหารจะเข้าไปนิเทศในอัลบั้มของครูรายบุคคลค่ะ หัวข้อการประเมินก็คือการสื่อสารกับผู้ปกครองและนักเรียน การจัดการเรียนการสอน การใช้สื่อ การตรวจงาน และการวัดผลประเมินผลจากผลงานที่นักเรียนส่งค่ะ หลังจากที่ผู้บริหารได้มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนเรียบร้อยแล้ว ก็ได้สะท้อนผลการจัดการเรียนการสอนของครู เมื่อครูทราบผล ครูในสายชั้นครูประจำกลุ่มสาระได้จัดทำ พี แอล ซี พัฒนาร่วมกันค่ะ ในช่วงแรกมีการจัดทำ พี แอล ซี ค่อนข้างบ่อย เพราะพบปัญหาค่อนข้างมาก หลังเลิกเรียนทุกวันจะมีการจัดทำ พี แอล ซี แก้ปัญหารายวัน หลังจากที่พบปัญหาน้อยลง ครูได้จัดทำ พี แอล ซี ร่วมกันสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง และมีการเขียนรายงานเรื่องการจัดการเรียนการสอน ปัญหาและแนวทางแก้ไขส่งฝ่ายบริหารต่อไปค่ะ หลังจากที่ผู้บริหารได้รับรายงานการจัดการเรียนการสอนจากครูประจำชั้น พบว่ามีนักเรียนจำนวน สิบสาม คนค่ะ จัดอยู่ในกลุ่มนักเรียนที่มีปัญหาเนื่องจากนักเรียนกลุ่มนี้ไม่สามารถเรียนรู้ได้เท่าที่ควรค่ะ ผู้บริหารได้เชิญผู้ปกครองและนักเรียนรวมถึงครูประจำชั้น พูดคุยเกี่ยวกับแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ นอกจากนี้โรงเรียนยังได้ดำเนินการออกแบบสอบถาม สอบถามผู้ปกครองและนักเรียน เกี่ยวกับการดำเนินการการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เพื่อนำผลมาพัฒนาในการจัดการเรียนการสอนต่อไปค่ะ ในเรื่องของการทดสอบการอ่านและการเขียน สพท.ได้แจ้งยกเลิกการทดสอบการอ่านและการเขียน ให้โรงเรียนดำเนินการทดสอบหรือไม่ทดสอบก็ได้ ถ้าโรงเรียนใดพร้อมก็สามารถดำเนินการได้ โรงเรียนของเราจึงมีการประชุมครูทั้งโรงเรียนค่ะ และในที่ประชุมมีความคิดเห็นตรงกันว่า โรงเรียนควรมีการทดสอบ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนได้มีความกระตือรือร้น และนำผลการทดสอบในครั้งนี้ไปแจ้งกับผู้ปกครองให้ทราบ เพราะในปัจจุบันผู้ปกครองไม่ใช่แค่พ่อและแม่ค่ะผู้ปกครองยังเป็นครูของลูกด้วย หลังจากที่มีการประชุมวางแผนเรียบร้อยแล้ว โรงเรียนได้มีการสื่อสารกับผู้ปกครองและนักเรียน ได้ชี้แจงเกี่ยวกับการทดสอบการอ่านการเขียนในครั้งนี้ และออกแบบสอบถาม สอบถามไปยังผู้ปกครองเรื่องของความพร้อมในการทดสอบการอ่านและการเขียน ผู้ปกครองส่วนใหญ่ให้ความสำคัญ และมีความคิดเห็นตรงกันว่า สมควรมีการทดสอบต่อไปค่ะ หลังจากนั้นครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมได้รวบรวมแบบทดสอบการอ่านย้อนหลัง สาม ปี เพื่อจัดทำอีบุ๊กให้ครูประจำชั้นได้ส่งลิงก์ให้กับนักเรียน เพื่อนักเรียนจะได้มีการฝึกอ่านก่อนวันสอบจริงค่ะ สำหรับวิธีการทดสอบทั้งการอ่านและการเขียนมีวิธีการดำเนินการดังนี้ค่ะ การทดสอบการอ่านแบ่งออกเป็นสองตอน ตอนที่หนึ่งคือการอ่านออกเสียง การอ่านออกเสียงมีการทดสอบอยู่สามวิธีค่ะ วิธีที่หนึ่งครูส่งลิงก์ให้กับนักเรียนเข้าห้อง ไลน์ Meet แชร์หน้าจอให้นักเรียนทดสอบค่ะวิธีที่สอง มีการโทรวิดีโอคอล ยกข้อสอบให้นักเรียนอ่าน สำหรับวิธีที่สาม ส่งไฟล์ข้อสอบให้นักเรียนทำการทดสอบอัดคลิปวิดีโอส่งครูค่ะ การอ่านรู้เรื่องมีวิธีการทดสอบอยู่สองวิธี วิธีที่หนึ่ง ครูส่งไฟล์ข้อสอบให้กับนักเรียน ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวเขียนลงสมุด ถ่ายรูปส่งครู และวิธีที่สอง ครูได้สร้างไฟล์ข้อสอบใน Google Form ส่งลิงก์ให้กับนักเรียนทำการทดสอบ สำหรับการเขียน การเขียนมีการทดสอบโดยครูส่งไฟล์ข้อสอบให้กับนักเรียน ให้นักเรียนเขียนลงสมุดหรือกระดาษรายงานให้เรียบร้อย ถ่ายรูปส่งครู ครูบันทึกคะแนนตามเกณฑ์ค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นการทดสอบการอ่านและการเขียนแล้ว ทั้งครูผู้สอนและครูผู้รับผิดชอบกิจกรรม ได้รวบรวมผลคะแนนทั้งหมด เขียนรายงานส่งผู้บริหารค่ะ สรุปผลการทดสอบการอ่านครั้งที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏว่าการทดสอบการอ่านได้คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดหก การเขียนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดหนึ่งแปด ซึ่งอยู่ในระดับดีมากค่ะ ในลำดับถัดไปขอส่งต่อให้การนำเสนอของงานบริหารฝ่ายบุคคลค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทัศนีภูมิราชค่ะ หัวหน้างานบริหารงานบุคคลนะคะ วันนี้จะนำเสนอในส่วนของการส่งเสริมพัฒนาผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ รวมถึงการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของคุณครูด้วยนะคะ จากการที่วิชาการได้นำเสนอถึงเรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะ มักจะมีคำพูดหนึ่งจากท่านผู้อำนวยการพูดเสมอค่ะว่าเด็กอยากเรียนก็ต้องได้เรียน คุณครูอยากสอนก็ต้องได้สอนค่ะ คำพูดนี้ทำให้คุณครูต้องตื่นตัวและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ โดยมีคุณครูเสนอความต้องการที่จะเข้ารับการอบรมการจัดทำสื่อเพื่อใช้ในช่วงสถานการณ์นี้ ทางฝ่ายผู้บริหาร ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ และฝ่ายบุคคลของเราก็ได้ทำการสำรวจค่ะว่าใครที่ต้องการที่จะเข้ารับการอบรมการจัดทำสื่อบ้าง และจะใช้โปรแกรมไหนในการจัดทำสื่อที่ง่ายและสะดวก รวมถึงการจัดหาวิทยากรที่มีความชำนาญและมีความรู้ในการสร้างสื่อแต่ละโปรแกรมค่ะ แน่นอนค่ะ วิทยากรไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวเรานี้เอง ก็คือคุณครูโรงเรียนอินทรัมพรรย์นั่นเองค่ะ การอบรมในครั้งนี้เป็นการอบรมแบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ และในเมื่อเราสำรวจความต้องการของคุณครูครบแล้ว เราก็เริ่มการจัดอบรมค่ะ โดยการแนะนำให้คุณครูจัดเตรียมเนื้อหารูปภาพ แล้วข้อมูลที่ต้องการที่จะจัดทำสื่อค่ะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มต้นการอบรมโดยโปรแกรมแรกเป็นโปรแกรม TikTok ค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เรานำมาใช้ในการนำเสนอเข้าสู่บทเรียน แล้วก็เนื้อหาสั้นๆนะคะ โปรแกรมที่สองค่ะ เป็นโปรแกรม Loom ใช้บันทึกหน้าจอพร้อมคำบรรยายของครูผู้สอนค่ะ แล้วก็โปรแกรม PowerPoint และโปรแกรม YourClass ที่ใช้ในการตัดต่อโปรแกรมนั่นเองค่ะ รวมถึงการอัพขึ้น YouTube ด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะ คุณครูทุกท่านก็จะมีคลิปวิดีโอการสอนเป็นของตัวเองนะคะ ที่ตรงตามโครงสร้างหลักสูตรและมาตรฐานตัวชี้วัดของแต่ละวิชา และนี่คือความสำเร็จและความภูมิใจของโรงเรียนค่ะ ที่เราได้มีการจัดอบรมคุณครูในการสร้างสื่อการเรียนการสอน ที่สามารถนำไปใช้จริงกับผู้เรียนได้ตามที่เราต้องการค่ะ และในช่วงเวลาที่ผ่านมาทางโรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมให้คณะครูจัดทำเอกสารเพื่อประเมินวิทยาฐานะวยี่สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และอีกหนึ่งงานที่ขาดไม่ได้ของงานบุคคลค่ะ คือการสร้างขวัญและกำลังใจค่ะ ไม่ว่าเราจะพบปะกับท่านผู้อำนวยการเวลาไหนก็ตามนะคะ ท่านมักจะชื่นชมคุณครูของเราค่ะ ว่าคุณครูเราเก่ง คุณครูเราดี มีน้ำใจ เป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน มีความเสียสละ ดูแลเด็กเป็นอย่างดี มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย แล้วก็มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องค่ะ จะเห็นได้จากการนิเทศการสอนออนไลน์ ซึ่งท่านผู้อำนวยการได้เข้าไปดูการเรียนการสอนของคุณครูทุกคนค่ะ แล้วก็ชื่นชม แล้วก็ให้กำลังใจกับคุณครูในการจัดกิจกรรมในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะ และท่านจัดสวัสดิการให้กับคุณครูเป็นจำนวนเงิน ห้าร้อย บาท เป็นค่าอินเทอร์เน็ตในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ รวมถึงคุณครูที่ป่วยนะคะ ท่านก็ไปเยี่ยม แล้วท่านรองเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าบ้านคุณครูจะอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนท่านก็ไปค่ะ และนี่คือการสร้างขวัญและกำลังใจที่ฝ่ายบริหารมอบให้กับคุณครู และยังรวมไปถึงคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ได้มอบเงินและสิ่งของให้กับผู้ติดเชื้อ และกักตัวในสถานการณ์โควิดนี้ของนักเรียนโรงเรียนอินทรัมพรรย์ของเราค่ะ ในการปฏิบัติงานของครูแบบ Work from Home ทางโรงเรียนได้จัดทำแพลตฟอร์มเพื่อให้คุณครูลงเวลาในแต่ละวันค่ะและเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ผู้บริหารจะได้ทราบถึงการปฏิบัติงานของคณะครูค่ะ และต่อไปเป็นการนำเสนองานของฝ่ายงบประมาณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันนางจินตนาสิริขวา หัวหน้างานงบประมาณโรงเรียนอินทรพันธ์อนุสรณ์ในส่วนของงานงบประมาณโรงเรียนของเรา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนของเราก็ได้แบ่งการจัดสรรงบประมาณออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ ก็คืองบประมาณตามปกติ คืองบที่ใช้ตามแผนปฏิบัติการ โรงเรียนของเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการ โดยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ในรูปแบบกิจกรรมออนไลน์นะคะ การคือการจัดทำคลิปวิดีโอให้เด็กๆได้รับความรู้ในกิจกรรมต่างๆ และถ้ากิจกรรมไหนที่มีการใช้งบประมาณ ก็จะมีการเบิกจ่ายงบประมาณตามระเบียบเท่าที่จำเป็นค่ะส่วนที่สองก็คืองบประมาณตามโครงการพิเศษ โรงเรียนของเราก็ได้มีการจัดโครงการขึ้นมาเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั่นก็คือโครงการการดำเนินการการจัดการเรียนการสอนในช่วงการป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า โดยโครงการนี้ก็จะใช้เงินในของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนมาใช้ในโครงการ และมีกิจกรรมรองรับทั้งหมด หก กิจกรรม และสอดคล้องกับ หก มิติค่ะ เช่นกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายและมาตรการ กิจกรรมการประชุมชี้แจงคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง กิจกรรมการประชุมครูและบุคลากรทุกคน กิจกรรมการดำเนินการเตรียมความพร้อมตามมาตรการและ หก มิติ กิจกรรมการเยี่ยมบ้าน และกิจกรรมการนิเทศติดตาม การประเมินการดำเนินการ ซึ่งในการจัดกิจกรรมก็จะมีการเบิกจ่ายงบประมาณอย่างถูกต้องตามระเบียบของทางราชการค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินค่าอาหารกลางวันให้กับนักเรียน โรงเรียนของเราได้มีการดำเนินการจ่ายเงินค่าอาหารกลางวันให้กับนักเรียนของเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งในรูปแบบของการจ่ายเงินก็จะมีสองแบบคือ ในเดือนมิถุนายนเราจะจ่ายแบบเงินสด ส่วนในเดือนกรกฎาคมเราใช้วิธีการโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ปกครอง และโรงเรียนก็ได้จัดทำแบบหลักฐานการจ่ายเงินค่าอาหารกลางวันอย่างถูกต้องค่ะ ส่วนเงินสนับสนุน สองพัน บาทจากรัฐบาล ตามโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา โรงเรียนของเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการจ่ายเงิน โดยออกแบบสอบถามสำรวจข้อมูลหมายเลขบัญชีของผู้ปกครองทาง Google Form และขอสำเนาบัตรประชาชนของผู้ปกครองพร้อมเซ็นสำเนาถูกต้องเพื่อเตรียมรับเงิน สองพัน บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ในส่วนของงานงบประมาณในการบริหารงบประมาณในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของโรงเรียนของเรา ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของงานบริหารทั่วไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรัตน์ สำริดหัวหน้างานบริหารงานทั่วไป รับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดสภาพแวดล้อม การบริหารจัดการการสื่อสารกับผู้ปกครอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและทุนการศึกษานะคะ โรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์ดูแลเรื่องความสะอาด ตั้งแต่หน้าโรงเรียน บริเวณโรงเรียนรอบโรงเรียน จนถึงบนอาคารเรียนทุกห้องเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่มาอีกครั้ง โรงเรียนได้ปรับรูปแบบการเรียนเป็นรูปแบบออนไลน์ มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารไปยังผู้ปกครองผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน ส่งสารจากท่านผู้อำนวยการผ่านช่อง YouTube ได้มีการนัดหมายผู้ปกครองในรอบแรกเพื่อมารับใบงาน เงินสนับสนุนการศึกษา สามร้อยหกสิบ อุปกรณ์การเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า พร้อมกับนมโรงเรียน ด้วยวิธีการนัดหมายเป็นวันละหนึ่งสายชั้น ซึ่งแต่ละวันจะนัดเป็นช่วงเวลา สามสิบ นาทีจะไม่ให้เกิน ห้า คน เพื่อเว้นระยะห่างลดความเสี่ยงลดสัมผัสค่ะ เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเรามีการนัดหมายผู้ปกครองมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อรับใบงานและเอกสาร เราปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบ Drive Thru ให้ผู้ปกครองขี่รถมา รับใบงานและเอกสารตามจุดที่คุณครูนัดหมายไว้ และสามารถขี่รถกลับบ้านได้ทันทีค่ะ เว้นระยะห่างลดความเสี่ยงลดสัมผัสทั้งคุณครูและผู้ปกครองนะคะ ในส่วนการสื่อสารระหว่างครูผู้ปกครองและนักเรียนจะสื่อสารผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียน ไลน์ Meeting Google Meet เพื่อใช้ในการเรียนการสอนและการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางโรงเรียนนะคะ สำหรับนักเรียนคนใดที่ไม่สามารถเข้าเรียนออนไลน์ได้ เราจะส่งต่อสู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ท่านผู้อำนวยการผู้บริหาร พร้อมกับคุณครูประจำชั้นและผู้ปกครอง ร่วมมือกันแก้ปัญหาให้กับนักเรียนคนนั้นๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความยากจนเรียนดี และมีความเอาใจใส่ในช่วงการเรียนออนไลน์นี้ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิดระบาดนี้นะคะ โรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการสถานศึกษา และท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางเมืองใหม่ ซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษา มอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับนักเรียนโรงเรียนอินทรพันธ์อนุสรณ์ โรงเรียนได้มอบให้กับนักเรียนที่ติดเชื้อโควิด หรือเป็นกลุ่มเสี่ยงต้องกักตัว โดยสำรวจและบันทึกข้อมูลจาก Google Form ของโรงเรียน และติดตามผลติดตามอาการจากคุณครูประจำชั้น นอกจากนี้ยังมอบถุงยังชีพให้กับนักเรียนที่มีความเดือดร้อนหรือขาดแคลน เพื่อเป็นการตอบแทนผู้ปกครองที่มีความเอาใจใส่ ดูแลบุตรหลานในช่วงการเรียนออนไลน์นี้ด้วยค่ะ การบริหารทั่วไปจะยังคงดำเนินการตลอดต่อเนื่องทั้งสามอย่างนี้จนกว่าจะมีการเปิดภาคเรียนใหม่ได้อย่างเป็นปกติ สุดท้ายนี้โรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ